รีวิวกรอบแว่นขายดีประจำร้าน เริ่มต้นที่กรอบแว่นโบรอนตัวแรก รหัส BA 7007น้องเป็นทรงหกเหลี่ยม สีไทเทเนียม มีน้ำหนักเบา หน้ากว้างแค่ 49 สามารถใส่เข้ากับได้ทุกรูปหน้า ต่อกันที่กรอบโบรอนยอดฮิต ทรงรูปไข่ รหัส BA 6019สี pink gold ใส่แล้วหน้าดูเฉี่ยว มีสไตล์ เหมาะกับสาวๆ ที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ทรงที่ 3 น้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ กรอบเป็นไทเทเนียม รหัส BA 6010 กรอบหน้ากว้าง 51 ค่ะ ทรงนี้สามารถใส่ได้เข้ากับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย กรอบไม่ใหญ่มาก มีน้ำหนักเบา ใส่สบายแน่นอนค่ะ ต่อกันด้วยกรอบโบลอน ทรงมีคานสี pink gold น้องเป็นไทเทเนียม ไม่ลอกไม่ดำ รหัส BJ 1309 หน้ากว้าง 50 มีน้ำหนักเบา สีสวย สามารถใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ ตัวสุดท้ายทรงยอดฮิตตลอดกาล ทรงเหลี่ยมหยดน้ำค่ะ ทรงนี้โดนใจวัยรุ่น สามารถใส่เข้ากับได้ทุกโครงหน้า ลูกค้าท่านไหนที่ได้ไป รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ซื้อสินค้าที่ร้านสามารถออก e-receipt ได้นะคะ